อ้าวสวัสดีครับ วันนี้มาฮอดงานแล้วเด้เนี่ย มาฮอดบ้านระเวแล้ว อืมฮอดหน้างานแล้วฮอดงานหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ คนหลายหลายพุ่นล่ะวัดใหญ่ โอ้ครับ หมอลำก็แสดงพอดีครับ เพลงชาติมันพอดี เพลงของวงเพชรลำเพลินอ้าวเพิ่นซื้อให้ เพิ่นซื้อให้ <laughs> ฝากลูกฝากหลาน มาไกลได้เนี่ยมาไกลแต่เมืองอุบลได้เนี่ยเออ <laughs> เพื่อจะมาเบิ่งหมอลำซื้อน้ำแหน่ยายอ้วนไปซื้อน้ำพุ่น นี่เนี่ยข้างๆเพิ่นนี่ นี่ ซื้อไปสองขวดเนี่ย เมียงผู้เดียวบ่เด็ดอยู่หั่นน่ะ
สอง
บ่สองอ๋อ
ใหญ่กับน้องมันเด่นอยู่ค่ะ
ที่ละเท่าไหร่ล่ะที่ละเท่าไหร่ครั้ง
คนละจ้า
โอ้คนละเศร้าค่าเยอะอยู่ชั่วโมงหนึ่งบ่
บ่ถึง
เอาจนเมื่อย
ประมาณ10 นาที20 นาทีนี่ล่ะ
บ่ ซื้อน้ำไปเนี่ย เอาขวดหนึ่ง เพราะว่ากินมันติดคอว่าได้เด้ ไปที่ไหนยัง โทรหากันเดี๋ยวนิดหน่อยมันเสียเนี่ย สิไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งว่า
จ้าก็จะ
มีหม่องนั่งบ่มันมีหม่องนั่งเด้มันคนหลายปานเนี่ย แม่นบ่ล่ะ มาทางนี้บ่ ทางนี้ก็ได้ บ่ โอ้ โอ้คนหลายคักบ้านระเว
ย่างเขาไปทา
อำเภอพิบูล โอเคโอเค จักหน่อยเรียนนั่นนะโย บ่ได้เอาคาร์ดกล่องมา เบิ่งเอาเด้อครับ กำลังมากำลังมา หมอลำเพชรลำเพลิน โอ้คนก็ บรรยากาศครับบรรยากาศในงานบุญ บ้านระเว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี หมอลำเพชรลำเพลินว่าซั่น ไปหาหมองยืนไกลๆนะบ่ลำมันจังกินนะ บ่อีกบ่คือว่ามันซื้อน้อยแท้ ลูกชิ้นขายดี ลูกชิ้นขายดี สู้จน ให้เห็นสู้จนได้เป็นสื่อเพชรลำเพลินสู้จนเป็นสื่อเพชรลำ งานนี่ลูกชิ้นหลายครับ มีแต่ลูกชิ้นนะแต่ร้านลูกชิ้น ขายดีทุกร้านเด้ ลูกชิ้นลูกชิ้น เอ้อห่อจีนะเว้ยยายวัด นี่วัดเพิ่น มีพระอยู่ข้างหน้าเนี่ยจัดวัดเพิ่นงามสวยงาม นะครับ บรรยากาศคนในงานครับ หลายหลายวัยรุ่น มีแต่วัยรุ่นครับ ก็คืออยู่สาแก้วล่าสุดมีแต่ผู้เฒ่า วัยรุ่นก็มีป้าปลายสมัยอยู่จังหวัดสระแก้ว คืนก่อนเนี่ย น้ำคือเอามาขวดเดียวยายอ้วน น้ำก็มีขวดเดียว ของระเบิดสิเบิดละ ว่าอันนี้วิหารเพิ่นได้เนี่ย วิหารเพิ่น พระอยู่ข้างใน สาธุสาธุสาธุ ย่างไว้รนบ่ทันฮอดบ่ทันฮอดเวทีหมอลำอยู่ นี่หรอ เห็นเวทีหมอลำแล้วอยู่ข้างหน้า จะน้ำอีกวะ ฮะ โอ้ยกินอะไรกับผมเบิด พอแล้วก่อนเรื่องท้องเสียยากอีก มาแล้ว เอฟซี หมอลำเพชรลำเพลิน
หมอลำยอดเด็ด เพชรลำเพลินคนเอิ้นขาน สืบตำนานบ้านลำเพลินร่วมสมัย
ยายอ้วน
อนุรักษ์รุ่นสู่รุ่นสื่อสารวรรณกรรมกันต่อไป ขอฝากไว้ในอ้อมใจของแฟนๆพ่อสงกรานต์แม่สุภาพท่านสร้างให้ วาดศาสตร์ศิลป์ของลำเพลินไม่สูญหาย พรธิรดีผู้ใหญ่บ้านปานาชัย สร้างสรรค์จรรโลงสืบต่อไว้ เอกลักษณ์อีสานไทย หมอลำเพลิน บ้านแพง ตำบลแพงศรีวิไล
เบิ่งเอา
ตกน้ำใหญ่ใจกลางบึง เป็นหนึ่งพอเสื่อปก ชมนกเด็ดน้ำเลิศล้ำรสอาหาร ถิ่นฐานหมอลำดัง นี่คือคำขวัญบ้านแพง ถิ่นกำเนิดหมอลำเพชรลำเพลิน บ้านเลขที่ 187/5 หมู่ 9 บ้านแพง ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม 088 533 5199 088 533 5199 085 685 3695 085 685 3695 หรือช่องทางเฟซบุ๊กหมอลำเพชรลำเพลิน
พูดมายางไปพูดข้างหลังพูด มาไกลจังหน่อย พูดมองว่างก็พี่ข้างหลังพูด ข้างไกลไปย่างไปวะ ไอ้นั่ง เขาขายได้เขาขายอันเนี้ย เดี๋ยวเขายางมาขายตาน่าจะไม่ยาง ย่างไปดิ
หมอลำเพชรลำเพลินแฟนเพจ ช่อง YouTube หมอลำเพชรลำเพลิน Official และช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
บ่มีหมองนั่งเลย <laughs> ฮะ เอาบ่ เดี๋ยวถ่ายคลิปกันข้าวหนึ่ง เขาอยากนั่งก็คือแบบเขาแหละ เป็นศาสตร์แบบ นี่ศาสตร์แบบนี้ นั่ง มาที่ยากไป เลิกมาแฮงไม่มีคนนั่งเลย นี่มองนี่มองอีกสุดแล้วเนี่ย แล้วเอาของเขาน่ะ เอาปูน่ะ
ขอบคุณครับ สำหรับช่วงนี้นะครับขออนุญาตพี่น้องนะครับเพื่อเคลียร์ อุปกรณ์ดนตรีบนเวทีนะครับตอนนี้
อ๋อไหมไทยสิมาถึง
พระเอกใหญ่ไหมไทยหัวใจศิลป์ก็มาถึงเวทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คงจะ ใช้เวลาให้อาจารย์นักดนตรีนะครับเพื่อปรับเปลี่ยน ในส่วนของดนตรีสักประมาณสัก10 นาทีนะครับเอาบนเวทีนะครับเคลียร์เลยนะครับตอนนี้ขออนุญาตพี่น้องครับก็คงจะได้เวลา นะครับเมื่อนี้ขอบคุณไปยังคณะกรรมการท่านเจ้าภาพทุกภาคส่วนเด้อขอบคุณ
อาได้อยู่
บว่าสิเป็น นะครับยูทูบเบอร์เมื่อนี้มานำกันบว่าสิเป็นเป้าน้องค่ายนะครับพี่หงแดงพี่ลูหิน
ฮะ เออเห็นอยู่
นะครับพี่แม็กนะครับที่ไม่ว่าจะเป็น
มันบ่ทันมีหยังบ่ทันมีคนแสดง
ท่านฝ่ายประสานงานทุกๆท่านนะครับท่านเชษฐาท่านสอบตนะครับแล้วก็พี่น้องชาว บ้านระเวทั้ง5หมู่บ้านนะครับผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ทุกท่านและก็พี่น้องทุกหลังคาเรือน และก็เมื่อนี้ขอบคุณสำหรับนะครับหลวงพี่ต้องนะครับหลวงพี่ต้องเจ้าภาพวัดป่าน่าเจริญที่ผ่านมาเด้อนะครับเพิ่นก็เอาสิ่งของเอาของมาฝากทางด้านหลังเวทีขอบคุณขอบคุณพี่น้องชาวละเว
นี่คันดังไงบ่ แถวนี้ได้เบิด
นะครับอย่าให้แพ้กันกับพี่น้องชาว นะครับ
แต่
อำเภอนาเยียเด้อ
เขา ถ้าพูดก็บ่ได้เขาย้ายบ่
วัดป่าน่าเจริญสอดแจ้งโคโล
อันนี้เขาย้ายเขาจะบอก
มือนั้น6 โมงเช้าพอดีนะครับพี่น้องยังเต็มเดินเต็มสนามนะครับบ่ต่ำกว่าถือว่าสูสีกันครับคนนี่ครับเต็มเดินเต็มสนามคือกันมือนี้ก็ขอบคุณบว่าสิเป็นทาง
เขาย้ายหนีเบิดเหรอ
ท่าน พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อเจ้าอาวาสพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับพี่น้องที่ขอมาซอยการซอยงานนำกันสุขุสุคนเด้อขออนุญาตบัตรค่ำนะครับเพื่อเป็นการขันในการ
บ่ สิยืนอยู่จั่งซี้ <chuckles>
ที่จะให้อาจารย์นักดนตรี
เดี๋ยวเขามาปูใหม่ล่ะเดี๋ยวบอกเพิ่มมองไม่ได้ไปยิงอะเขาจะมองไม่ยิงให้หลายเหรอ
ทีม backstage ทีมงาน อาจารย์นักดนตรีของ นะครับไหมไทยหัวใจศิลป์เพิ่นได้เตรียมความพร้อมสักครู่นะครับ
เออ เออเดี๋ยวไปสื่อสารกัน
ถ้าพร้อมจะส่งสัญญาณไปทางพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่อยู่ในไลน์นะครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณทุกท่านที่นะครับจำซื้อสนับสนุนบัตรกันเข้ามามื้อนี้น้องตอมนะครับแสงจันทร์พันมาลาจบไปแล้วยกแรกนะครับ
เขาจะเอาไปใส่ละ จะไปใส่บางคันเขาเจ้า
ยกต่อไปก็คงจะเป็น
บ่อยู่เหรอ
สู่ช่วงล่ำช่วงการเตยออกฉากนำกันเด้อพี่น้องเด้อท่านละมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่
เขาเจ้าบ่อยู่ เดี๋ยวถามเขาเจ้ากันถามเขากัน ถาม
ท่านได้ซื้อบัตรซื้อปีเข้ากลุ่มนะครับเธอในนี้เสียงประชาสัมพันธ์ก็บอกต่อๆกันไปนะครับเมื่อนี้ก็ถือว่าขอบคุณฝ่ายประสานการประสานงานทุกท่านที่ให้มีงานนี้เกิดขึ้นครับ
พี่ผู้นี้
ไปซื้อเอาน้ำเรา
ว่าเรากันสิมาเดี๋ยวมาจ่ายเงิน
นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณไปยังทีมงานนะครับเสียปุ๊
พูดตุ้ยตุ้ย ตุ้ยพูดเนาะแบก
ทีมงาน สาธิตใต้ต่ำบนเวทีมื่อนี้เจ้าภาพโดยตรงเลยนะครับว่าจะเป็น จอนนี่มือปราบวันนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็ได้แวะถามข้าวทักทายกันครับขอบคุณหลายๆนะครับมื่อนี้ก็ สำหรับตอนนี้นะครับที่ ศิลปินนะครับพระเอกใหญ่ไหมไทยหัวใจสิงห์ก็มาถึงหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับอีกสักครู่ ก็คงจะมาสร้างสีสันบนเวทีให้พี่น้องบวาสิเป็นทางด้านหน้าเวทีและอยู่ในไลฟ์สดในขณะนี้ทางเพจเพชรลำเพลินนะครับได้รับชม
นี่นะมองคนเดี๋ยวเลิกมาคนแห่งหลาย มานั่งเขาของน้ำง่ายแต่ว่ามันเตรียมเบิดหรอก
โอ้ยสูตรเราเก้าอี้หน่อยมานั่ง เอาเก้าอี้หน่อยมานั่งก็ไข่เนาะ เริ่มถือมานำ
ผมมาแต่ในเมืองมาได้ครับในเมืองอุบล
ฮะ
ผมมารับ
เอาเก้าอี้หน่อยมานั่งมันยังบ่ปวดขา บ่ได้เอาใส่รถมานำ อืมอืม เอานี่
ว่าจังไดกันเนี่ยดอกเพราะว่า คันไหมไทยคือมันมีเพลงลิขสิทธิ์หลายก็เลยบ่อันนี้ดอก บ่ถ่าย
มาหาดอกอาหารแซ่บๆก็ได้บ่มีแนวกิน
ไปรอที่นั่นดิ
เอาจีแล้วก็บ่ หารอแนวกินก็ได้
เออที่นั่งถ่ายอยู่นี่
อะไรกูว่าตั้งใจกูไปเต้นนะ
อือฮึ
เอาพี่น้องครับอดใจรออีกนิดนึงในช่วงที่คณะอาจารย์นักดนตรีนะครับทีม backstage ของ นะครับพระเอกใหญ่กำลังเตรียมความพร้อมพี่น้องที่อยู่ในไลฟ์พี่น้องอยู่ทางด้านหน้าเวทีถือว่าผ่อนคลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้บุญบ้านเฮา นะครับตี 5 6 โมงเช้าพี่น้องบ่หนีหมอลำนะครับกับบ่ท่านได้หนีเด้อครับเด้อมื้อนี้พอกันจนตลอดสอดแจ้งนะครับตั้งเข้าไว้คือ1 โมงเช้านะครับบ่ต้องหนีจากกันถือว่าบุญบ้านเฮาปีหนึ่งมีเทื่อเดียวครับ
ครับ ตอนนี้ก็มา ฮอดแล้วแหละหม้องนั่งแล้ว
มื้อนี้ได้มีโอกาสศิลปินรับเชิญบ่ว่าจะเป็นน้องต้อมแสงจันทร์พัฒลาศิลปินจากฝั่งซ้ายนะครับกับผ่านพ้นไปเรียบร้อยตอนนี้พระเอกใหญ่ไหมไทยหัวใจศิลป์รอ standby นะครับตอนนี้กำลัง
พอดีไหมไทยสิขึ้นนะครับ แต่ว่า ไหมไทย คือสิ เฮ็ดคลิปบ่ได้ดอกเพราะว่าเพลงเพิ่นมีลิขสิทธิ์เนาะ กลัวลิขสิทธิ์
นะครับจึกจักจึกจักอยู่ด้านหลังเวทีนะครับถือว่าเป็นการ
พุ่นน่ะน้องต้อมแสงจันทร์ขึ้นมาพุ่นน่ะบ่ลำเพลินแสดงพุ่นน่ะจั่งสิมาไลฟ์ ใหม่
warm up นะครับเตรียมความพร้อมอยู่ด้านหลังเวทีเพื่อจะมอบความสุขความบันเทิงทางด้านหน้าเวทีให้กับมิตรรักแฟนเพลง
จั่งสิมา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งใหม่ ตอนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อครับผมสวัสดีครับ
เอฟซีแฟนคลับนะครับสายจวดสายเสด็จนะครับที่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
สายจวด
นะครับ